ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ช่องครัวลำเพลิน มื้อนี้เช้ามาเบิ่งพี่เบิ่งน้อง คุณนายแม่ก็ย่างมาดูแลว่าสิจัดแบบใดเป็นครัวที่ว่าให้มันดูดี พี่น้องเฮามาหลายมื้อนี้ มื้อนี้เริ่มมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง เริ่มมาแต่ว่ามื้ออื่นนี่แฮ่งสิหลากหลายคัก คุณนายแม่นี่ย่างสิเป็นลม <laughs> มื้อนี้เฮาก็อาศัยว่าเพิ่นทางไกล พี่น้องทางไกลเพิ่นก็สิมาแต่มื้อนี้ แต่ว่าทางใกล้ก็หมายถึงว่ามื้ออื่น บัดนี้ก็คุณแม่สิมาจัดเบิ่งว่าความเรียบร้อยที่ว่าโต๊ะจะเป็นบุฟเฟ่ต์เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เป็นบุฟเฟ่ต์ เชิญแขกมาพี่น้อง บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ แต่ว่าก็สิจัดโต๊ะจัดหยังให้มันเรียบร้อยแล้ว ตรงไหนบ่ทันได้สวยก็สิมาบอกลูกบอกหลานทีมงานเฮาจัด เพราะว่ามื้อนี้แขกสิเริ่มมาแล้ว ให้พี่ให้น้องมาซอยเชียร์ซอยสร้างบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณนายแม่ก็มาดูความเรียบร้อย มาดูทางครัว ไปดูทางครัว อ่อนอัวกันไหม เนี่ย มาเบิ่ง มาเบิ่งทางพี่
แตกสวดสวดอยู่แม่
มาดูทางครัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ่ายแม่ครัวลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้ทำร่วม ค่ะ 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 ร่วมด้วยช่วยกัน เมาน้ำลายสีเทาเพื่อนสาว ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
แม่
เอา พี่น้องป้องปาย
อ๋อ ญาติแม่ครัวข้าว
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ขนาดมื้อวันที่ 3 เด้อนี่ เสื้อวันที่ 4 หมู่เจ้าสิว่าจังใดเอา ขนาดวันที่ 3 นี่ แม่ครัวยังมาไม่หมด แม่ครัวนี่ประมาณ 20 กว่า ประมาณ 20 กว่าค่ะพี่น้อง อันนี้มีแต่ลูกหลานเหลนหลอนคุ้มเฮา แต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็สิมาอีก ให้ว่ามาเบิ่งซอยกันเด้อ การจัดงานครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ส่ำใดให้พี่น้องมาเบิ่งร่วมด้วยช่วยกัน แผนกทุกแผนกจัดให้แล้ว จัดให้แผนกนึ่งข้าว แผนกเฮ็ดลาบ แผนกแกง แกงเผ็ด แผนกเฮ็ดข้าวปุ้น มีเรียบร้อยทุกแผนกค่ะ ร่วมคือมีแต่ลูกแต่หลานเฮาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาจัดโต๊ะตรงนี้ โต๊ะบุฟเฟ่ต์เนี่ย มันต้องมีหยังมาฮอดพี้ มาฮอดพี้จักหน่อย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
หนังก็มาแล้ว
ค่ะ หนังก็มาแล้วเด้อพี่น้อง พุ่นหนังฉายสิฉายพุ่นเด้อ บาดนี้มื้อแลง มื้อแลงแม่ครัวไปเบิ่งหนังเด้อ มื้อแลงเด้อ ไอ้หนังเด้อ มื้อแลงนี่ จอหนังสิตั้งหันมาแล้ว หนังอ่ะน่ะ หนังมาแล้ว นี่ เอาพี่น้อง ดูแลซอยกัน แผนกจัดโต๊ะ แผนกจัดนี่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์ปานใด เดี๋ยวเฮาค่อยๆ จัดไปเด้อ บ่ เฮาก็ค่อยๆ ไล่ ลางเทื่อก็สิ จักหน่อยก็สิไลฟ์สด ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งว่าประมาณใดเนาะ ในงานเนาะพี่น้องเนาะ มีหน้าบ้านตรงนี้ก็คือสิรับแขกมื้ออื่น ตรงหนึ่งก็สิยามมื้อแลง ก็สิเป็นโต๊ะจีนอยู่ฮ้านหมอลำ หน้าเวที อยู่ที่เดิม ตรงที่สนามกีฬานะคะ มื้ออื่น อันนี้คือพี่น้องสิมานี่ยังมื้อ คุณนายแม่ก็สิรับแขกยังมื้อละมื้ออื่นน่ะ โอ้ กับมื้อแลงนี่ล่ะ เริ่มแต่มื้อแลงนี่ล่ะไป เพิ่นก็สิมานี่ คือสถานที่ตรงนี้ก็คือ ณ ที่บ้านสาวน้อย สาวน้อยหนึ่ง หน้าบ้านสาวน้อยหนึ่ง บรรยากาศสุดยอดค่ะพี่น้อง หน้าบ้านริมบึง ริมบึง สบายสบาย จัดไป พี่น้องป้องปาย เอาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ โอเค ต่อไปนี้ก็เราจะจัดโต๊ะสวยๆ เดี๋ยวให้ไปหาผ้าหาหยังมาปูก่อน จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เลย พี่น้องมากะ ผู้บุฟเฟ่ต์กะบุฟเฟ่ต์ ผู้อันเสิร์ฟกะเสิร์ฟไป มันก็จะมีแผนกเสิร์ฟ แผนกต้อนรับ หลายๆ อย่าง เอาพี่น้องจั่งมาร่วมงาน จั่งมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก็มีแต่ลูกแต่หลานเฮานี่ล่ะ คุ้มบ้าน เอาบุฟเฟ่ต์ เอาเป็นข้าวสวยก็คือ ถ้างั้นก็ผัดกะเพราด้วยนะแม่ มีลาบหมู มีผัดกะเพรา มีลาบหมู อาหารการกินก็บางเทื่อขาดตกบกพร่อง เฮาก็เบิ่งซอยกันดูแล คุณแม่ก็คิดว่าสิบ่ขาดตกบกพร่องดอก คือหมดแล้ว ใกล้จะหมดก็เอาส่งมา ใกล้จะหมดก็ทำมาจังซี้ คือให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่คิดว่าสิบ่ขาดตกบกพร่องปานใดดอก ก็ฮู้จักอยู่ดอกว่าส่วนหลาย ส่วนหลายเฮาก็ต้อนรับตามหลายเพิ่น ก็มีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสายจวด เจ้าเพิ่นมา มีเพิ่นอยู่เด็กปานใด ผู้ใหญ่บ้านสายจวด เด็กปานใดนี่เพิ่น
ขึ้นนี่
เพิ่นกำลังรับประทานอาหาร ข้าวงายเพิ่น ตี 2 ครับ อันแม่อยู่เด็กปานใด แม่อยากนอนแม่
ได้ยินแต่เสียงว่าไฟดับ ตี 1 กว่าแล้ว
สองมื้อไฟดับทุกมื้อเนี่ย เอา แต่มันไฟดับทุกมื้อ
เขาบ่เข้าใจ
มันเป็นอะไร ไม่เข้าใจ
พลังดูดหลายบ่
อันนี้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
นี่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ตัวแทนแม่แดงครับ พี่ตั้ม พี่ตั้ม พี่แอน แล้วก็พี่ลำดวน มามอบ
อันนี้พี่แอนเหรอ
ครับ นี่ครับ อ๋อ ไม่ใช่แอน USA อันนี้แอนลูกสาว
คนละแอน
หลานสาวแม่แดง
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นตัวแทนเพิ่นเอาเครื่องเสียงมามอบให้ แล้วก็เอา
ต้นผ้าป่า
ใส่ว่าต้นบุญรถ
ต้นบุญ
ต้นบุญ ผมต้นเงินต้นบุญครับ
ต้นเงินต้นบุญเนาะ
มาสมทบ
ค่ะ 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 เออ
ให้พ่อ
กุญแจ กุญแจถาม อยู่เบิ่งอยู่ตู้ดูมีบ่
ไม่มี
ผู้ใดล่ะเป็นผู้เอาล่าสุด
ไม่ บอกได้ ได้ ได้ นี่เนี่ยมีถุงดำอยู่ แต่ถุงดำมันโดนเลย มันโดนแค่ถุง ต้องโดนข้างหลัง
ตอนนี้กำลังรับประทานข้าว ต่างฝ่ายต่าง ไปถามดูผู้ใดเอากุญแจอันนี้มา พี่น้อง คืออาหารการกินก็สิมี อาหารการกินบุฟเฟ่ต์มื้ออื่นนี่ก็สิมีเด้อ หนึ่ง ลาบหมู สอง แกงเผ็ด สาม ผัด แล้วก็สิมีสี่ ทอดไก่ ห้า ตำบักหุ่ง ห้าอย่างเด้อพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน ผู้ใดมาก็สิรับประทานอาหารปานนี้ บ่ได้มีหูฉลาม บ่ได้มีพวกอันหมู่นั่นดอก ก็คือเป็นอาหารการกินบ้านๆ เฮานี่แหละ พวกปลาเผา แล้วก็สิมีน้ำยาข้าวปุ้น
น้ำยาข้าวปุ้นบอกเลยครับ
น้ำยาข้าวปุ้นสุดยอดของน้องขิมอร่อยไหม น้องขิม ไม่ ไม่
ไอ้จิมแม่ครัวเขา ไอ้จิมแม่ครัว
คันบ่อร่อยเดี๋ยวแม่สิไปบอกว่าอันแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย ถ้าไม่อร่อยนะบอกนะ
ใส่แป้งนัวอะไร
ต้องใส่แป้งนัวหลาย แต่ว่าตีมาว่า อันนี้บ่แซ่บเด้อ แม่ก็บอกว่าให้เฮ็ดเข้มข้นขึ้น ตีได้ ตีได้ คือแม่ครัวคือ
มีเวลามาชิมบ่
มีแต่ลูกแต่หลานเฮา เดี๋ยวสิซิมอยู่ ซิมข้าวปุ้นหมู่แม่เสี่ยว สิไปกินทางในพุ้นล่ะ หรือว่าสิมากินโต๊ะนี่ ไว้กินโต๊ะบ่มีหม่องนั่งเด้เนาะ คันกินโต๊ะแล้วสิบ่มีหม่องนั่ง
อย่ามากินท้อโต๊ะ
ว่าให้กินโต๊ะนี่สิกินทางใน คันกินเฮือนก็สิบ่มีหม่องอยู่อีกล่ะ
โอ้ย ปวดแล้ว
กินเฮือนก็สิบ่มีหม่องอยู่อีก โอ้ย พี่น้องข่อย มื้อนี้กำลังทยอยมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลเพิ่นก็ว่า เออ สิมาวันที่ 3 ดอก ลางเทื่อมาฮอดวันที่ 4 แม่สุภาพสิบ่ได้คุยกัน เพิ่นสิมานอนอยู่พี้พะนะ
คือว่าเป็นเจ้าภาพนำกัน บางเทื่อบ่ได้ต้อนรับ
คือว่าทุกคนที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องเฮานี่ มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเด้อพี่น้องค่ะ ห้อยฮอดมื้ออื่นข่อยสิปากสิว่าเป็นสิจิตตุปวกพุ้นติ
เบิ่งขนาดเว้าส่ำนี้เนาะ คุยฮอดมื้ออื่น
โอ้ย อย่าให้ข่อยเป็นลมเด้อ
ไปต้องกินข้าว
กินแล้วค่ะ กินแล้ว ตื่นขึ้นมาคุณแม่กินนมแล้วก็เซฟตัวเองด้วย เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเฮาจั่งเบิ่งกันใหม่ ต่อไปก็อาจจะไลฟ์สด หรือว่าจากนี้ไปหามื้อแลงอาจจะไลฟ์สดทั่วไป แขกมาแล้ว ข่อยรับแขกก่อนบัดนี้ เอา โพดโพบักโมบักแตง จวดจ้าดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาโลด เอามาโลด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ของแท้
โอ้ น้องแก้ม น้องแก้ม นางเอกพะนะ